วันนี้น้องมดก็มาเก็บองุ่นที่ไร่องุ่นมีสุขค่ะ ไม่ได้มาเก็บองุ่นอย่างเดียวนะคะน้องมดมาถ่ายแบบให้ด้วยที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีไร่องุ่นประมาณ ยี่สิบ กว่าไร่เลยค่ะ เดินเข้ามาข้างในนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ ตอนนี้น้องมดก็ถึงไร่องุ่นแล้วก่อนอื่นก็จะไปเปลี่ยนชุดกันหน่อยค่ะน้องมดก็จะได้ชุดนี้เลยนะคะ
ก่อน
น่ารักมากๆค่ะ แต่ว่าแอบหลวมนิดไม่เป็นไรนะคะ
นิดนึง
เดี๋ยวกลัดเข็มขัดเอา และนี่น้องมดจะให้ดูนะคะ
เอา
พวงองุ่นใหญ่ๆเยอะๆเลยช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ใครที่มาเที่ยวสวนผึ้งราชบุรีนะคะน้องมดแนะนำให้แวะมาที่ไร่องุ่นมีสุขเลยมาถ่ายรูปหรือมาซื้อองุ่นกลับไปกินได้เลยค่ะ
มาค่ะ
ได้กินองุ่นสดๆจากไร่เลยนะคะ สดมากๆ วันนี้น้องมดก็จะมาอาสาเป็นนางแบบ ชุดพร้อมหมวกพร้อมกลัดเข็มกลัดไปเลยนะคะ ก็จะมีถ่ายสองเซตนะคะ ตอนสว่างกับตอนมืด ตอนกลางคืนก็ถ่ายสวยเหมือนกันนะคะ พี่ๆรอดูกันได้เลยค่ะ น้องมดถ่ายไปนะคะ ก็กินองุ่นไปด้วยสดสุดๆเลยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ
ค่ะ
อยากกินองุ่นนะคะ ก็มาเดินเก็บที่ไร่สดๆเองได้เลยค่ะ ได้ feel สุดๆ อร่อยขึ้นอีก สามร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ยังได้รูปสวยๆไปอีกนะคะ
แล้ว
ไม่ได้มีแค่องุ่นเขียวนะคะองุ่นแดงลายเม็ดก็มีค่ะ มีจนถึงเดือนเมษาเลยค่ะ
ค่ะ
ใครมาเที่ยวสวนผึ้งนะคะ แวะมาเก็บองุ่นที่ไร่กันได้เลยไม่เคยเก็บองุ่นสดๆจากต้นแบบนี้เลยค่ะ
ไม่
อันนี้ครั้งแรกเลยนะคะ ฟินแล้วก็อร่อยสุดๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายแบบช่วงกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะรอให้มืดระหว่างรอนะคะน้องมดก็กินองุ่นฉ่ำเลยค่ะ
ระหว่าง
และคุณหลังนะคะ ก็ช่วยถ่าย ถ่ายได้แค่ข้างหน้านะคะ ข้างหลังเป็นแบบนี้เลยค่ะ ชุดไม่ได้ใหญ่เลยนะคะน้องมดแอบตัวเล็กเอง
ค่ะ
ถ้าใครอยากถ่ายรูปนะคะ
เอง
มาช่วงเวลาประมาณ สี่ห้าโมงเย็นนะคะ feel กำลังดีเลย และที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่องุ่นอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
มีอีกหลายผลิตภัณฑ์เลยค่ะ ที่น้องมดดื่มนี้นะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็นน้ำองุ่นค่ะ อร่อยมาก ใกล้จะมืดแล้วนะคะ
มาก
เตรียมตะเกียงพร้อมค่ะ ชุดที่น้องมดใส่วันนี้นะคะ
ค่ะ
เหมาะกับชาวสวนองุ่นไหมคะพี่ๆน้องๆให้คะแนนน้องมดได้เลยนะคะ
พี่
ว่าได้กี่คะแนน ตอนนี้ก็คือมืดจริง ๆ แล้วค่ะ มีแค่ตะเกียงนะคะ ที่แสงสว่าง จะให้
จะ
feel บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งเลยค่ะพี่ๆช่างภาพนะคะ
ค่ะ
ก็ถ่ายรูปสวยมากๆ ตอนนี้ถ่ายไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเช็ครูปกันเดี๋ยวน้องมดจะต้องรีบเอาไข่ไก่นะคะ
กันหน่อย
ขึ้นไปส่งที่ร้าน เดี๋ยวน้องมดนะคะ
เดี๋ยว
ก็จะมาเป็นคณะกรรมการการประกวดที่ไร่องุ่นมีสุขด้วยค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่ๆรอชมกันได้นะคะ